สวัสดีครับ กินเที่ยวเฮบาย joe channel ครับผม เห็นสภาพตอนนี้เมื่อเช้าห้องไปออกกำลังกายมาครับแล้วก็กลับมากับไปหาซื้อกับข้าวกับปลาครับมากินข้าวเช้าครับสู้พี่น้องกินครับกะมื้อนี้มีเมนูเด็ดๆมานำเสนอครับไปลองไปเบิ่ง เมนูเด็ดๆของไอโจมื้อนี้กันเนาะ นี่ครับ เดี๋ยว ทางตรงๆก่อน นี่ครับมื้อนี้ครับเมนูไอโจก็คือผัดหมี่เหลืองครับอันนี้หมี่เหลือง อาจจะมืดๆจังหน่อยนะครับแสงอาจจะบ่ถึงปานใด ใส่นะครับลูกชิ้นปลาจ้ะลูกชิ้นปลา เพราะว่าผัดใส่อันนี้เนาะพริกแกงครับผมใส่พริกแกงเผ็ดผัด บางคนอาจจะใส่ผัดใส่หมูใส่กระเทียม ก็แล้วแต่คนแต่ว่าไอ้จบมื้อนี้ผัดใส่พริกแกงเผ็ดครับมาแล้วมาเลยเลยเนาะเพื่อการไม่เสียเวลานี่จ้านะจ๊ะนะจ๊ะ ตอนนี้ตามมาให้ร้อนครับ ว้าวโอ้โห น้ำมันหอยแล้วก็พริกแกงใส่ครับ เพราะว่าจะได้รสชาติจี๊ดจ๊าดจ้ะ พอพริกแกงให้หอมจังหน่อยครับ ข้างนอกมีการก่อสร้างครับไอ้โจกำลังเฮ็ดห้องไว้สำหรับ ทำงานครับ เริ่มแล้วก็ใส่ลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นลงไปคั่วทอดแป๊บนึงเนาะ ชิ้นปลานี่ก็เฮ็ดมาสุกแล้วครับถ้าโดนน้ำร้อนโดนน้ำมันอาจแป๊บเดียวก็สุกเรียบร้อยครับ โอเคหลังจากนั้นครับ นี่ครับ หมี่เหลือง ใส่ลงไป หมี่เหลืองลวกสำเร็จ ใส่หมี่เหลือง10ก้อนครับ จะเบิ่งไอ้โจใส่หมี่เหลือง10ก้อนกินยังไงยังกินหมดคนเดียว คิดว่าน่าสิเละแล้วครับลักษณะนี้แต่ว่าเป็นอย่างเขากินได้ เสร็จสับ อาจจะเหนียวจังหน่อยครับ ปรุงรสครับ เริ่มจากน้ำตาล มักหวานกับใส่หวานจังหน่อยแต่ไม่ต้องหวานอะไรหรอก แล้วก็น้ำปลาครับ ซอส ซีอิ๊วขาวครับ กะเอาตามชอบเด้อ ไอ้โจคือกะเอาตามชอบนะ ภูเขาทอง ซอสหอย นะครับเริ่มติดกระทะครับ สุดยอดอลังการงานสร้างครับ เมนูนี้ เสร็จสับ ชิมจังหน่อยก่อน กินมันกินมัน เยี่ยมมาก น้ำตาลหน่อยนึง ครับผมผักหอมต้นหอมผักชีแล้วก็ผักใบเลื่อยแล้วก็ กระชายครับไรบัวแมน เขาเลยบัวแมนกระชายเขาเลยใน ผักนี่อย่าง ทำไปแล้วก็ ถั่วงอก ขึ้นช่าย จำได้แล้ว ขึ้นช่ายไป ชุบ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  เสร็จเรียบร้อย เสียงดังไปนิดแต่ว่าอร่อยแน่นอน เสร็จเรียบร้อยครับปิดแก๊ส หยิบน้ำมะนาวใส่จังหน่อย เพื่อรสชาติที่กลมกล่อม ชุบ ของปลอมเนาะ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับมาติดตามเบิ่งไอโจสิพาไปกิน ยูหมองใดเราไปกินที่ไหนกันดีเดี๋ยววันนี้ติดตามครับรอติดตามนะจ๊ะนะจ๊ะ ทันทันทันเป็นไงครับ เรียบร้อยนี่ครับน้องสมมาประกอบครับมือนี้ครับน้องสมมาครับนี่ครับมือนี้ไอโจพามากินที่ทะเลเขาหลุบบ้านถาวรครับทะเลเขาหลุบบ้านถาวรครับบรรยากาศดีมากมากครับถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงถ้าอยากลองมาแวะรับชมเบิ่งบรรยากาศข้างหลังนี่ครับก็เป็นทะเลครับมีหาปลากินได้ครับก็ แวะมาเที่ยวมาชมได้ครับบ้านถาวรนะครับเด้อมือนี้ครับเมนูที่เฮ็ดไว้ของหันนี่แหละครับไอโจพามากินอยู่นี่ครับทะเลเขาหลุบบ้านถาวรครับบรรยากาศดีหลาย <laughs> สนใจยัง ครับมื้อนี้มากินกับน้องสมครับน้องสมกินข้าวยัง
ยัง
ยังอีหลาอยากกินยัง อยากกินหมี่ผัดครับมื้อนี้ครับหมี่ผัดครับผมสูตร joe channel ครับไปมื้อนี้บ่ต้องรอช้าครับกินไปเลยนี่ครับเขามีเบียร์ครับแต่ว่าบ่มียี่ห้อมื้อนี้ครับจัดเต็มใส่ขันมาเลย เอาแซ่บๆกันเนาะ กินเบียร์ใส่ขัน เงียบไหลเอายังพร้อมยัง
พ่อแม่
ถ้าผู้ใดแพ้ กินหน่อยก็มูผู้นั้นต้อง ถือแกงโอเคบ่ หรือว่าถือแกงได้เดี๋ยวจะแกงหนังสมมื้อนี้มา5 4 3 2 1เริ่ม ลูกชิ้นแซ่บ เอาป่ะ
ป้า
บ่ให้ มาครับเจ้าข้าวเผาข้าวปลาครับแซ่บๆเหมือนกันครับ อร่อย นี่ก็ กินก่อน เต็มปาก มี10ก้อนครับ กิน2ก้อนกับหลาน แจงกันหลาน โอ้น่ากินหลายเลยเนี่ย คำหน่อยลงคำหน่อยลงแล้ว
มันบ่มีแต่มีแต่บักแตงกับลูกชิ้น
อ๋อ ครับโอ้โอ้
แค่นี้ออกเฉยๆ เส้นก็เหนียวแถว
เป็นหมี่เหลืองไง หมี่เหลืองเสร็จมันจะเหนียว
แต่ หลากินลูกชิ้นได้กันหลากินก๋วยเตี๋ยวยังบ่อันเหนียวปานนี้เลย
ก๋วยเตี๋ยวมันเป็นน้ำอันนี้มันเป็นหมี่ข้าวผัด ครับ ครับบ่ มันเป็น10ก้อนห้อง
เบิดบ่เบิดกะ เอาไปจังไดดี
กินบ่ออก เอาแม่บ่
จะตั้งแล้ว
คนละเครื่องเด้อผู้ใดกินหน่อยคนนั้นแพ้เด้อ
น่ามาก ลูกกินก้อนนึงคือไปอันอยู่ไกลหมู่ค่ะแบบนี้
ไหน ผู้ใดมา มันมี มันนี่คือบ่ไปโรงเรียน
มันเสาร์เลย
ฮะ
มันเสาร์
เอามันนี่วันเสาร์บ่ บ่ฮู้
กินเหล้าหลายตอนล้างบนไฟกะเป็นประสาท จักคือบ่ได้จักเที่ยแน่เดี๋ยวนี้
ตักแต่ของแซ่บเนาะ
นี่ออกเพิ่นออกมา
ผู้ใด
นี่ออกเพิ่นขี่รถออกมา
นี่ออกสวนนี่บ่
ว่ามันเขาเรียนอยู่เลย มันอาจจะมีหมองเลี้ยวเข้าไปอยู่ เคยมาเดี๋ยวเห็นหนึ่ง
เอาไผ่
กำเนียออก
ไม่เห็นยัง
ไอ้ไม่ส่วนไม่ไอ้เมียใครหมดแรง
ได้บ่
ได้ ก็โดนแล้ว
พูดง่ายๆได้
มาถึงไหมาเลยน้ำเป็นมือมา
อ๋อ อย่างครับสับๆเนาะ ก็
เขาเจ้า
ฝากช่องครับยายสิงกินแซ่บ ฝากช่องไหนลูก ยายสิงกินแซ่บ ช่องเกี่ยวกับยายสิงกินแซ่บก็จะเป็น ชีวิตครอบครัวครับแล้วก็หาปงหาปลา ออกเลาะ เก็บบรรยากาศบานๆให้เบิ่งครับฝากเขากดไปติดตามนำเนี่ย ผมจะวางลิงก์ไว้ ถ่ายคลิปทุกคลิปเลยของยายสิงกินแซ่บเนาะ
หาเมื่อบอกว่าวันนี้เอ็มได้ได้นี่
เอาอิ่มก็อิ่มอิ่มก็พ่อ ยอมแพ้มันบ่ โอ้เต็ดโดนแกล้ง
แกล้งเนี่ย
บ่ หน่ายังเพิ่งอิ่ม
เปิดยากเขาแค่ว่า
เนาะเปิดฮะ
มือมือด้วย
อิ่มบ่ อิ่มบ่
อิ่ม เนี่ยแก้มดูหน่อยเด้อมันสิเบิดก่อนอิ่มเด้ เบิดแล้ว
แซ่บ อันนี้ให้แม่เนาะ
ได้กินสอง
ให้แม่เนาะ แม่บ่ได้กินน้ำ ไปเฮาเขาสเต็ปดันที่หนึ่ง อีดาถือแกล้งได้ที่หนึ่ง
แกล้งแม่
โชว์สเต็ปแดนให้ ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ อีดาเต้นเบิ่งเนาะ เอา เบิ่งให้น้องสาวเอ้ยน้องสมเต้นให้เบิ่งครับ พร้อมยัง
ยัง
เอาพร้อม ลุก
ยังยังว่าไหนพ่อ
เอาเร็วเสียเวลา 5 4 3 2 จัดไป
ปวดตาปวดไหนงอตะกะดอหายกดตาตดหอมดีตากีเหลืองหอยยามองยาแม่งเอามาแบ่งกันตาตาปุ๊บหายปั๊บตะกะมาหายปวดตาปวดไหนงอตะกะดอหายกดตาตดหอมดีตากีเหลืองหอยตากีเหลืองหอยตากีเหลืองหอยตาหอยดำมีตาแดง
เอาจัดเต็ม
ยามองยาแม่งเอามาแบ่งกันตาตาปุ๊บหายปั๊บตะกะมาหายปวดตาปวดไหนงอตะกะดอหายกดตาตดหอมดีตากีเหลืองหอยยามองยาแม่งเอามาแบ่งกันตาตาปุ๊บหายปั๊บตะกะมาหายปวดตาปวดไหนงอตะกะดอหายกดตาตดหอมดีตากีเหลืองหอยตาหอยดำมีตาแดงแจ้
หลานก็เต้นเก่งเลยวะ
แข่งกันว่า
เออน่ายอมแล้ว เอาจัดไป
ยามองยาแม่งเอามาแบ่งกันตาตาปุ๊บหายปั๊บตะกะมาหายปวดตาปวดไหนงอตะกะดอหายกดตาตดหอมดีตากีเหลืองหอยยามองยาแม่งเอามาแบ่งกันตาตาปุ๊บหายปั๊บ
โอเคครับ ฝากติดตามครับ joe channel ครับตอนนี้น้องสมมาแจมแล้ว
ตาตดหอมดีตากีเหลืองหอยตาหอยดำมีตา
ก็ เด็กหน่อยครับกำลังไว้ส้นครับก็บอกเพลงนั้นเพื่อจะเห็นน้ำดอก แล้วก็ฝากติดตามครับ joe channel ย้ายสิ่งกินแซ่บนะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็ ช่วงนี้ว่างงานครับฝากงานรีวิวครับทุกอย่างครับกับรีวิวสินค้ารีวิวร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งรีวิวอื่นๆครับ
ยามองยาแม่งเอามาแบ่งกันตา
ติดต่อได้ครับโจจะว่าง เบอร์โทรกับไลน์ ID การติดต่องานไว้ใต้ลิงก์ การติดต่อ ถ้าผู้ใดสนใจก็คือเข้าไปกดดูในข้อมูลใต้คลิปนะครับ ติดต่อมาให้โจ ทำงานให้ได้ครับ ฝาก ทุกอย่างครับผู้ที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับเนาะขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับ